ซีรีส์คำนวณบำนาญชราภาพหัวข้อ topic วันนี้ เงินสมทบ 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 14,940 บาท ตอนอายุครบ 55 ปีจะได้รับเงินบำนาญจากประกันสังคมต่อเดือนกี่บาท คลิปนี้เรามาหาคำตอบกัน แม้นะครับจะมีแววว่าประกันสังคมจะมีการเปลี่ยนวิธีการคำนวณนะครับจาก 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ยจะเป็นใช้ฐานเฉลี่ยทั้งหมดนะครับตลอดที่ส่งมาทำให้นะครับคนที่เคยส่งมาตรา 39 ในช่วง 60 เดือนสุดท้ายมีโอกาสได้รับบำนาญที่เพิ่มสูงขึ้น แต่ปัจจุบันยังใช้สูตรเดิมอยู่นะครับสูตรนั้นจะเริ่มใช้ในปี 69 เพราะนั้นเดี๋ยวเราไปเรียนรู้สูตรเดิมนะครับและเดี๋ยวจะมีการทยอยอัพคลิปสูตรใหม่ให้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วย เราต้องมาทราบกันก่อนว่าเงินกรณีชราภาพนะครับบำเหน็จหรือบำนาญเนี่ยมีการเก็บเงินสมทบนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่ 31 ธันวาคม 2541 หรือช่วงต้นปี 42 ก็ได้นะครับก่อนหน้านั้นทางสำนักงานประกันสังคมเองยังไม่ได้มีการเก็บในส่วนของเงินกรณีชราภาพแต่อย่างใด ดังนั้นผู้มีสิทธิ์รับกรณีชราภาพจึงต้องมีการนำส่งเงินสมทบตั้งแต่ 31 ธันวาคม 2541 เป็นต้นไปคือนับตั้งแต่ ต้นปี 42 นั่นแหละนะครับเป็นต้นมาเพราะฉะนั้นวิธีการนะครับคิดณปัจจุบันว่าประกันสังคมมีการเก็บสะสมมาแล้วกี่ปีเราก็ตั้งเลยนะครับ 2568 ลบ 2542 เท่ากับณปัจจุบันคือ 26 ปีนั่นเองนะครับ เงินบำนาญชราภาพนะครับคุณจะได้รับก็ต่อเมื่อจ่ายเงินสมทบครบ 180 เดือนนะครับสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนและมีอายุครบ 55 ปีบริบูรณ์นะครับก็จะได้รับบำนาญชราภาพ20%ของค่าเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง ถ้ามีการจ่ายเงินสมทบมากกว่า 180 เดือนให้ปรับเพิ่มอัตราเงินบำนาญชราภาพขึ้นอีก1.5% ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุก 12 เดือนยิ่งจ่ายมากยิ่งได้รับบำนาญที่มากขึ้นนั่นเอง เราไปดูตัวอย่างกันครับตัวอย่างที่1นะครับส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 35 ปีจำนวน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 14,940 บาทนะครับส่วนเกินจาก 180 เดือนคิดดังนี้ 35 ปีลบ 15 เท่ากับ 20 ปีส่วนเกินสูตรคำนวณ 1.5 คูณ 20 เท่ากับ 30% ที่จะได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 30% ที่จะได้เพิ่มนะครับเป็น 50% 50% ของ 14,940 บาทเท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับคือ 7,470 บาทนะครับได้รับต่อเดือนทุกๆเดือนตัวอย่างที่ 2 ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 30 ปีจำนวน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 14,940 บาท ส่วนเกินจาก 180 เดือนคิดดังนี้นะครับ 30 ปีลบ 15 ปีเท่ากับ 15 ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ 1.5 คูณ 15 เท่ากับ 22.5% ที่จะได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 22.5% ที่จะได้เพิ่มนะครับ เป็น 42.5% 42.5% ของ 14,940 บาท เท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับคือ 6,350 บาท ได้รับต่อเดือนทุกๆเดือนไปจนตลอดชีวิต ตัวอย่างที่ 3 ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 25 ปี จำนวน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 14,940 บาท ส่วนเกินจาก 180 เดือนคิดดังนี้นะครับ 25 ปีลบ 15 เท่ากับ 10 ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ 1.5 คูณ 10 เท่ากับ 15% ที่จะได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 15% ที่จะได้เพิ่มเป็น 35% 35% ของ 14,940 บาท เท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับคือ 5,229 บาทนะครับ ได้รับต่อเดือนทุกๆเดือนไปจนตลอดชีวิตเลย ตัวอย่างที่ 4 ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 20 ปี จำนวน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 14,940 บาท ส่วนเกินจาก 180 เดือนคิดดังนี้ 20 ปีลบ 15 ปี เท่ากับ 5 ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ 1.5 คูณ 5 เท่ากับ 7.5% ที่จะได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 7.5% ที่จะได้เพิ่มเป็น 27.5% 27.5% ของ 14,940 บาท เท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับคือ 4,109 บาทนะครับ ได้รับต่อเดือนทุกๆเดือนไปจนตลอดชีวิตเลย ตัวอย่างที่ 5 นะครับ ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 15 ปีเป๊ะเลยนะครับ จำนวน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 14,940 บาทนะครับ 15 ปีเป๊ะนะครับ ก็คูณได้เลยนะ 20% ของ 14,940 บาท เท่ากับ 2,988 บาท ได้รับต่อเดือนทุกๆเดือนไปจนตลอดชีวิตเลยนะครับ เรามาดูจำนวนปีที่ส่งประกันสังคมจำนวนปีอื่นๆบ้างดีกว่านะครับ ส่งจำนวนปี 34 ปีนะครับ ได้รับบำนาญ 7,246 บาท ส่ง 33 ปีได้รับบำนาญ 7,022 บาท ส่ง 32 ปีได้รับเงินบำนาญ 6,798 บาท ได้รับ 31 ปีส่งมา 31 ปีได้รับเงินบำนาญ 6,574 บาท ส่งมา 29 ปีได้รับเงินบำนาญ 6,125 บาท ส่งมา 28 ปีได้รับเงินบำนาญ 5,901 บาท ส่งมา 27 ปีได้รับเงินบำนาญ 5,677 บาท ส่งมา 26 ปีได้รับเงินบำนาญ 5,453 บาท ส่งมา 24 ปีได้รับเงินบำนาญ 5,005 บาท ส่งมา 23 ปีได้รับเงินบำนาญ 4,781 บาท ส่งมา 22 ปีได้รับเงินบำนาญ 14,557 บาทโดยประมาณนะครับ ก่อนจากกันนะครับ Around Review ขอแนะนำเว็บไซต์ประกันสังคมนะครับ โดยแนะนำวิธีการสมัครและรายละเอียดต่างๆนะครับทำกันได้เลยตามคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็เดินนะครับเข้า www นะครับ sso.go.th นะครับ แล้วก็กดเข้าไปสู่ระบบนะครับ หากท่านยังไม่มี username password ให้ทำการกดสมัครสมาชิกตรงนี้นะครับ เมื่อสมัครสมาชิกนะครับ จะพาทุกท่านไปดูข้อตกลงและรายละเอียดนะครับ ก็สามารถอ่านรายละเอียดข้อมูลทั้งหมด แล้วก็ติ๊กฉันยอมรับข้อตกลงในการบริการนะครับ และกดถัดไป กรอกข้อมูลนะครับให้ครบนะครับ หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก หมายเลขโทรศัพท์นะครับ รหัสผ่านตั้งได้เองเลยนะครับคำนำหน้าชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะครับ แล้วก็อีเมลก็ใส่ได้ก็ดีนะครับ ถ้าไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็กดถัดไป ยืนยันตัวตนนะครับ สามารถยืนยันตัวตนได้ผ่านทางเบอร์โทรศัพท์นะครับ ให้ทำการคลิกขอ OTP นะครับ OTP จะส่งไปยังโทรศัพท์นะครับ ให้ทำการกรอก OTP นะครับ 6 หลักแล้วก็กดยืนยันนะครับ มันจะขึ้นคำว่ายืนยัน OTP สำเร็จ เมื่อยืนยัน OTP สำเร็จแล้วนะครับ ทุกท่านสามารถเข้าไปใช้บริการประกันสังคม กรอก username นะครับ แล้วก็ password ได้เลย แล้วก็กดเข้าสู่ระบบนะครับ อีกเรื่องหนึ่งขอเตือนภัยนะครับ Mobile Banking ใช้อย่างไรให้ปลอดภัย 1 นะครับ ดาวน์โหลดแอปจากแหล่งที่น่าเชื่อถือ เช่น Apple Store Google Store นะครับ Play Store นะ แล้วก็ออกจากระบบทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งานแอปนั้นนะครับ แล้วก็ 3 นะทำรายการด้วยตัวเองเท่านั้นนะครับ ไม่ส่งมือถือต่อให้คนอื่นทำรายการให้นะครับ ไม่ดัดแปลงปฏิบัติการนะครับ อย่างเช่น Jailbreak หรือ Root นะครับ ไม่คลิกลิงก์จาก SMS นะครับ หากสงสัยสอบถามไปยังหน่วยงานต้นทาง อย่างเช่นธนาคาร ไม่ใช้ Wi-Fi สาธารณะทำธุรกรรมทางการเงินนะครับ อย่าตั้งรหัสที่เดาผ่านง่ายนะครับ และเปลี่ยนรหัสทุกๆ 3 เดือนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญดูแลคำแนะนำผู้สูงอายุด้วยนะครับระมัดระวังผู้สูงอายุเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนะครับ แบบนี้ก็จะเป็นการนะครับใช้ Mobile Banking อย่างปลอดภัยแล้ว